น้องขับรถอะไรเหรอครับ
เบนซ์ CLS 53 AMG Sport
แล้วบ้านอ่ะมีไหม
มีบ้านประมาณ 3 หลัง แล้วก็ตึกแถว 2 คูหา
แล้วที่บ้านมีทรัพย์สินเท่าไหร่อะ
มีประมาณ 30 กว่าล้านอะแล้วพี่ขับรถอะไรเหรอ
อ๋อ ผมขับรถ Rolls Royce Phantom ครับ
แล้วบ้านล่ะ
ในกรุงเทพอ่ะ10กว่าหลัง ต่างจังหวัดอีก 20 กว่าหลังครับ
แล้วทรัพย์สินล่ะ
รวมๆแล้วก็น่าจะ 500 กว่าล้านได้มั้ง
แล้วพี่ชอบอะไรเหรอ
ชอบขี้โม้ครับ แล้วน้องล่ะ ชอบอะไร
ชอบเพอร์เจอร์อะ
คุณหมอครับ
อะไร
มาหารักษาคนไข้คือหนาบูดหนาบึ้งแท้ครับ
อารมณ์บ่ดีอย่ามาถาม
คุณหมอครับ
อีหยัง
คุณหมอเป็นหยังคืออารมณ์บ่ดี
หัวบ่ซ้ำเศร้าให้
ขอโทษคุณหมอ
อะไร
ผัวคุณหมอทำงานหยังครับ
เป็นตำรวจ
คนไปทำงานกลางคืนมั้งครับ
ไหวไปกลางคืนก็ไปคักไปแน่ปวดไปตาบาย2 โมงนะกลับขึ้นมาตี 5อ่อนแอแลเฮ็ดหยังกับบ่ได้เพราะท่านโดนปืนเสียว่าหาย
ตำรวจคือสิปืนเสีย
ไปจำกินเราหาระเบิดน้ำใดคือนั่นร้านอาหารผลตัว
โอ้
เฮ็ดคือกูบ่มีประโยชน์มาย่างกูสิสีกถิ่มให้มันแล้วมันทั่วอยู่
อีกหยังอยู่นี่
สีของ
เฮ้ย
ฉันไม่ชอบหรอกค่ะความจนน่ะ น่าเบื่อออก
ผมคงไม่มีวันรวยหรอกชาตินี้ ถ้าคุณเบื่อความจน จะอยู่กับผมได้ยังไง
ก็อย่าจนนานนักสิคะ
ป่วยเป็นโรคคุณนาย ไม่ชอบแดด ไม่ชอบร้อน ไม่ชอบลำบาก ตอนนี้นิสัยเป็นแล้ว เหลือแต่ฐานะ
คนเรามีความชอบไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นกูชอบเขาแต่เขาชอบคนอื่นอย่างเงี้ย เห็นปะไม่เหมือนกันละ
ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ ต้องไม่งอแงดูแลตัวเองให้ดี ฉันไม่เป็นไร ไม่ได้ไปไหน แค่จะอวยพรจากนี้ให้นอนฝันดี
ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ ต้องไม่งอแงดูแลตัวเองให้ดี ฉันไม่เป็นไร ไม่ได้ไปไหน แค่จะอวยพร
คุณเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
ถึงนานๆผมก็นอนที แต่ถ้านอนทีผมก็นอนนานนะ
โอ้
ฉันลงเมื่อเช้า 12 คลิป คนกดไลค์ 7 คน แต่ของแกเผลอแป๊บเดียวเมื่อกี้หมื่นเท่าไหร่14,000
14,000
ฉันว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับเต้น TikTok แล้วเอางี้แล้วกัน แกลองถ่ายหน้าแกแบบที่